ใส่ไปเลยครับหมดเลย เอาผัดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับวันนี้เรามานำเสนอเมนูแบบควายควายนะครับโอ้ย เมนูนี้โคตรอร่อยแน่ๆเลยครับเป็นเมนูแบบควายควายครับวันนี้เราจะมานำเสนอกะเพราถาดควายนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วมาติดตามกันเลยครับวันนี้มาด่วนมาเร็วมาจัดเร็วครับอยากกินข้าวขนาดครับแต่ก็ต้องอัดคลิปไว้นะครับ เพื่อจะได้เป็นหนึ่ง อี พี ที่ท่านผู้ชมอยากทำตามก็แล้วกันแต่เป็นกะเพราแบบบ้านๆนะครับมีอย่างก็ใส่ได้ต่ออันแต่บ้านก็คือจิ้นควายครับวันนี้จัดมาเกิงกิโลครับร้อยหกสิบบาทนะครับเอาละถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตจุดไฟเลยนะครับมามาทำกันเลยครับมาลงมือเข้าสู่ขั้นตอนของการ ผัดกะเพราถาดนะครับแต่วันนี้เป็นกะเพราเนื้อหรือกะเพราควายนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วอย่างแรกที่เขาจะใส่เข้าไปก็คือน้ำมันนะครับอืมใส่ไปเลยครับน้ำมัน ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันเสเสตาครับท่านผู้ชมดีนะเป็นน้ำมันนะเนาะนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเอานี่เลยนะครับท่านผู้ชมเมนก็อ่าหอมขาวครับใส่ลงไป หอมขาวนี่สาวกีบเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขาต้องการให้ความหอมต้องการให้มันกบกินของกินควายนะครับ เขาคั่วให้ก่อนครับคั่วมันมันสุกก่อนเนาะ คั่วให้ นี่อย่างก็คั่วให้หอมขาวสุกก่อนนะครับ ถ้าหอมขาวสุกละเหลืองละนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาใส่จีนครับ มาปรุงรสกันแล้วก็คั่วครับวันนี้เขามีสูตรเด็ดก็คือเขาจะเป็นกะเพราควายคั่วแห้งเลยอ่านะครับเอาละครับตอนนี้ หอมขาวครับสุกเรียบร้อยแล้วนะครับตามด้วยพริกนะครับเออลืมมือท่านผู้ชมดูดูในกระทะกันแล้วกันนะครับ คั่วพริกก่อนนะครับให้มันหอมได้สักกำหนึ่งนะครับ <coughs> ใส่เลยครับจิ้นควายของเขาครับ อืม จิ้นควายเกินกิโลครับอืมคราวนี้คั่วเลยครับ โอ้ปากนี่มาเอาแป้เลยครับนี่นะจิ้นควายนักขนาด อ่ามาครับตอนนี้ จิ้นควายก็เริ่มงวดงวดเข้าไปแล้วนะครับเริ่มขาวแล้วเขาจะมาปรุงกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เขาจะใส่ก็คือเกลือนะครับ เกลือใส่เข้าไป หนึ่งช้อนชานะครับอืมประมาณนี้ครับเกลือ ก็ต้องใส่เยอะครับมันมีแหมหลายอย่างอยู่ ตามด้วยผงปรุงรส นะครับผงปรุงรสนี่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ประมาณสองช้อนโต๊ะ อืม มันหอมครับ น้ำมันหอย หนึ่งช้อน อืม แล้วก็น้ำปลาครับนิดหน่อย อืม พริกไทยครับใส่รอบแรกใส่ไปก่อนเลยครับตอนเราคั่วนี่นะครับอืม ต่อไปผัดให้แห้ง นะครับผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันแล้วก็ผัดให้มันแห้งที่สุด ใช้ไฟปานกลางนี่นะครับ และที่ขาดไปบ่ได้นะครับก็คือน้ำตาลนะครับใส่ไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับอืมเพิ่มความหวานคือตัดความเค็มนิดหน่อยนั่นเองนะครับ แล้วก็คนครับตอนนี้เขามีหน้าที่ ทำให้มันแห้งที่สุดครับเพราะเขาอยากทำเป็นกะเพราแห้งลักษณะคล้ายๆคั่วกลิ้งนี่นะเออนะครับตอนนี้เขาเร่งไฟเลยนะครับเร่งไฟให้มัน แรงๆเลยอืม คั่วไปเรื่อยๆครับ ช่วงคั่วคือจิ้มเห็นก่อนนะครับขาดอันใดก็เติมมานั่นเนาะ เดี๋ยวถ้ามันแห้งแล้วมันจะเติมยากนะครับ อ่าแล้วครับตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้วครับ กลิ่นก็เริ่มฉุนฉุนแล้วนะครับเขาจะใส่ สิ่งสุดท้ายลงไปนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ได้ใส่สิ่งนี้แล้วมันจะมาเปลี่ยนผัดกะเพรานั่นก็คือ กระเพราว้าวว้าวว้าว ใส่ไปเลยครับหมดเลย เอาผัดครับ อ่าคนได้สองสามกรัมแล้วก็ ปิดแก๊สเลยนะครับเนอะ อืม แล้วก็กลนเอาผัดกะเพรามัน ลุ่มแหมน้อยหนึ่งฮะหูจักลุ่มก็ครับท่านผู้ชม ลุ่มก็คือ <coughs> ทำให้มันหยอบนั่นเองฮะหูจักหยอบก็ครับท่านผู้ชม อ่าหยอบก็หมายถึงทำให้มันเหี่ยวลงนั่นเองครับแต่เหี่ยวแบบสวยๆเขียวๆครับ คือใส่ไฟปุ๊บเออใส่ลงไปในกระทะปุ๊บต้องปิด ไฟโดยทันทีนะครับ โอ้โห หอมสดๆเลยนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชม โคตรหอมครับแล้วก็ หน้าตาน่าโคตรน่ากินนะครับวันนี้เราทำสูตรแบบ พริกแห้งนี่ท่านผู้ชมเห็นครับป๊าดสวยงามเลยนะครับอืม เอาละ เดี๋ยวผม จะ มาตักใส่ข้าวนี่นะครับ วันนี้กะเพราถาดควายครับกะเพราถาดควายไม่ได้เอาถาดเป็นควายนะครับ ควายก็คือจิ้นควายนะครับ เอามาใส่นี่เต็มเลยครับยอกมดนี่เลย โอ้โหเป็นได้บ้างครับท่านผู้ชม <coughs> นะครับ กะเพราถาดควายครับ เป็นไงครับน่ากินนะครับเออพริกพริกเผ็ดเผ็ดทั้งนั้นเลย มากินครับกินข้าวด้วยกัน เริ่มต้นครับคำใหญ่ๆครับ วันนี้จะพยายามกินให้หมดนี่เลยครับ ถ้าหมดก็แล้วไป ถ้าหมดก็ถือว่าดีไปนะครับ เอาละครับ อืม อืม อืมโคตรอร่อย อืมแห้งแก๊กเลยครับบะหมี่ น้ำน้องไหลพืชนี่บะหมี่เลยนะครับ คั่วแบบแห้งๆสไตล์คั่วกลิ้งนะครับ นี่ครับจิ้นควายครับหนุ่มๆครับเอา เอามาซับแล้วต้องมามักให้หน่อยนะครับ ถ้าแบบมักนี่จิ้นมันจะบะนุ่มนะครับ รสชาติก็เหมือนผัดกะเพราเลยครับ มันก็คือผัดกะเพรานั่นเองแต่เป็นกะเพราควาย ตอนนี้ควายกำลังอินเทรนด์ครับหันยูทูบเบอร์หลายๆคนมาเล่นเมนูควายกันเยอะครับ อืม อร่อยโคตร รสชาติในการผัดกะเพราพริกแห้งนี่คือจะเผ็ดร้อน นะครับกินเข้าไปอย่าห้อนนะครับ ห้อนขอบปากแล้วก็พริกไทยเอ้ย กะเพราเอ้ยโอ้ยเหมาะ อืม ใครสนใจทำตามได้ครับ อร่อยแน่นอนครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมครับชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตัวเอง อืม อืม เผ็ดสะใจดีครับทำเอง อืม จิ้นเกินกิโล <coughs> คั่วแล้วเหลือน้อยเดียวครับเพราะเขาคั่วแห้ง โอ้ยแก้นเข้า ยิ่งตอนไปซื้อนะครับจีนนะเกินโลมีเม็ดน้อยๆเดียว แต่มาซับแล้วก็ได้เยอะอยู่ครับแล้วมาคั่วก็เออก็พอได้กินอิ่มอยู่ครับหนึ่งครึ่งกิโลคนเดียว อืม เป็นกับข้าวสูตร ไหมครับเป็น เป็นเมนูสูตรอมตะจริงๆครับ อืม กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เออก็ฮ้อนผัดกะเพรากับเผ็ด <coughs> บ่ลดละความพยายามเอาให้เสี่ยงครับ อืม เผ็ด เผ็ดจะอีนี่คิดถึงมาม่าผัดเกาหลีครับ มาม่าแห้งเกาหลีโอ้โคตรอร่อย อืม อร่อยจริงครับวันนี้ กินแบบบะปะบะจาด้วยนะวันนี้นะ โคตรเผ็ด เข้ากำน้ำกำแล้วครับ พอแล้วครับ อิ่มละ <coughs> อันนี้เหลือไว้ ให้แม่บ้านกินครับ เหลือน้อยหนึ่งเพราะมันเผ็ดแม่บ้านกินไปเยอะๆเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตัวนะครับ แล้วก็ถ้าที่สำคัญครับขอบคุณสำหรับผู้มีอุปการะคุณตอนนี้เริ่มติดต่อสปอนเซอร์กันเข้ามาเรื่อยๆคนดูน้อยๆแต่ดูแบบคุณภาพครับสิบคนสาวคน <laughs> สบายใจครับเป็นอย่างครับเพราะว่าเปิ้นบ่ได้เฮาบ่ได้ เก็บค่าสปอนเซอร์อยู่แล้วครับแต่เฮาเพียงได้ว่าเออถ้าเฮาเอาสินค้าเปิ้นมา ทำแล้วพิสูจน์แล้วรีวิวแล้วถ้ามันโอเคจริงเฮาก็รีวิวให้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการโฆษณาตัว เป็นส่วนหนึ่งของการได้ทำอาหารตัวก็คือได้ทำอาหารฟรีนั่นแหละนะครับก็คือเปิ้นออกวัตถุดิบเมื่อเฮาเฮาก็มารีวิวเหียในสินค้าที่เปิ้นมาสนับสนุนเฮานะครับเอาละครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ดีมีสุขครับ และที่สำคัญครับอยู่ดีกินหวานเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย